ครับสวัสดีครับนักเรียนครับพบกันในคลิปรายวิชาเทคโนโลยีนะครับวิทยาการคำนวณนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่เราจะเรียนนะครับในหน่วยนี้ก็คือการใช้ซอฟต์แวร์ในการทำงานนะครับ และหัวข้อนะครับก็คือโปรแกรมนำเสนอเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับ คลิปที่แล้วนะครับ มาดูตัวชี้วัดนะครับก็คือใช้เทคโนโลยีในการสร้างจัดหมวดหมู่ค้นหาจัดเก็บเรียกใช้ข้อมูลตามวัตถุประสงค์นะครับทีนี้จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับอธิบายเกี่ยวกับโปรแกรม นำเสนอใช้งานโปรแกรม Microsoft Office PowerPoint นะครับเห็นประโยชน์ของการใช้โปรแกรมนำเสนอในการนำเสนอ งานนะครับ เอาครับนักเรียนครับคลิปที่แล้วนะครับเราได้ใส่ข้อมูลประวัติส่วนตัวเกี่ยวกับตัวเราลงไปในงานนะครับงานนำเสนอของเรานะครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มสไลด์นะครับเพิ่มข้อมูลของเราเข้าไปอีกนะครับ เพิ่มข้อมูลของเราเข้าอีกนะครับจะมีข้อมูลอะไรบ้างที่ครูอยากให้เพิ่มในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราตัดไปยังหน้าจอมือถือเลยครับไปกันเลยครับ
ตัดมายังหน้าจอมือถือนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาเพิ่มข้อมูลนะครับเพิ่มข้อมูล ของเรานะครับอย่างอื่นเลยนะครับเปิด แอปพลิเคชันนะครับ PowerPoint ของเรานะครับ แล้วก็เปิดงานนำเสนอนะครับเปิดงานนำเสนอของเรา นะครับ กดเข้าไป งานนำเสนอของเราก็ยังมีอยู่2สไลด์เหมือนเดิมใช่ไหมครับ2สไลด์เหมือนเดิมทีนี้เราจะมา เพิ่ม สไลด์กัน นะครับ ก็เริ่มต้นการทำงานเลยนะครับกดรูปดินสอ นะครับ แล้ว จำได้ไหมเพิ่มสไลด์ตรงไหน คลิปนี้ครูจะไม่วงแล้วนะให้เราไปเพิ่มสไลด์เองนะครับเพิ่มสไลด์เอง นะครับเราไปเพิ่มสไลด์กันเลย นะครับเห็นไหม เพิ่มแล้วนะครับเป็น1 2 3สไลด์แล้ว นะครับ1 2 3สไลด์แล้วนะครับ ทีนี้ มาสไลด์ที่3นะครับเราจะมา พิมพ์ด้วยหัวข้อที่ชื่อว่า อาหารที่เราชอบอาหารที่ชอบ อาหารที่เราชอบด้วยกัน ที่เราชอบ นะครับ เปลี่ยนขนาดอักษรสักหน่อยมันยัง ดูเล็กไปนะครับ เปลี่ยนสักหน่อย สักนิดนึงนะครับเปลี่ยนสักนิดนึง สัก54แล้วกันโอ้โห โอเคได้ อาหารที่เราชอบนะครับทีนี้ไอ้กรอบเนี่ยไอ้กรอบ ปะเอ็นปะ กรอบที่มันเป็นเส้นประครับ ขาวๆกรอบนี่มันเป็นเส้นประขาวๆนักเรียนเห็นไหมนี่ เห็นไหมครับ ที่มันเป็นประอยู่ นี่ประอย่างนี้ ขาวๆเนี่ย ลบออกนะครับลบออก ไม่ต้องการมันนะครับใน สไลด์นี้นะครับให้เรากดที่เส้นขอบเลยนะครับแล้วมันจะมีคำสั่งอยู่กดลบทิ้ง นะครับกดลบทิ้งเลย อันนี้ อาหารที่เราชอบเราต้องมีรูปภาพใช่ไหมครับ เราต้องมีรูปภาพทีนี้ครูได้เตรียมรูปภาพของครูแล้วนะครับ3อย่างนะครับ ก็ไปเพิ่มรูปภาพกันนะครับไปเพิ่มรูปภาพกันเลย อย่างแรกอะไรดีนะครับ อย่างแรกที่ครู บันทึกเอาไว้ดาวน์โหลด เอา ไม่ได้บันทึกไว้ทีเดี๋ยว ย่อก่อนไปบันทึกก่อน นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ อย่างแรกเลย ก๋วยเตี๋ยว ต้มยำอ่ะภาพก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วกัน นะ ทำกันตรงนี้กันเลย เอาชามนี้แล้วกันนะครับ กดแช่ที่รูปภาพแล้วก็กดดาวน์โหลดรูปภาพ โอเคบันทึกไปแล้วหนึ่งรูปทีนี้ เอาอย่างที่สอง ชอบกี่อย่าง มักกะโรนี ขึ้นแล้วมักกะโรนีนี่ก็ชอบเหมือนกัน มักกะโรนีเอาแบบไหนดีภาพไหนดีภาพนี้แล้วกัน โอเค ดาวน์โหลดรูปภาพ ดาวน์โหลดซ้ำ โอเค สองอย่างพอนะครับสองอย่างพอ ทีนี้สลับไปอย่างหน้า PowerPoint นะครับ ดาวน์โหลดมาแล้ว2รูปนะครับที่เราชอบก็คือ ใส่รูปภาพก่อนรูปแรกเลยก็คือ นี่ยังไงมักกะโรนีนะครับก็ปรับแต่งอะไรหรือเปล่าถ้าไม่ปรับแต่งก็กดเสร็จสิ้นไปเลย นะครับ ย้ายมักกะโรนีมาตรงนี้สักหน่อย โอเค มักกะโรนีเอารูปต่อไปคืออะไรดี ก็เมื่อกี้ไงที่ครูดาวน์โหลดมาก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำ นะครับโอ้ย อะไรเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ออกใหม่นั่นแหละ เสร็จสิ้น อ๋อก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ ปั๊บ ย่อหน่อยย่อรูปภาพหน่อยย่อรูปภาพหน่อย ย่อรูปภาพหน่อยโอเคใหญ่เกิน นี่ยังไงโอ้ อ่านที่เราชอบนะครับไหนเราลองไปกดดูตั้งแต่สไลด์ที่1ดูนะครับก็คือประวัติใช่ไหมครับ ข้อมูลส่วนตัวแล้วก็ อาหารที่เราชอบนะครับ2อย่างนะครับหรือว่านักเรียนชอบมากกว่า2อย่างนักเรียนก็ ใส่มากกว่า2อย่างก็ได้นะครับแต่ของครู2อย่างเท่านั้นพอนะครับ เอาละครับในคลิปนี้ก็ เรามาเพิ่มสไลด์กัน3สไลด์แล้วตอนนี้เราอยู่ที่3สไลด์แล้วนะครับนักเรียนคนไหนที่ทำไม่ทันนะครับสามารถย้อนคลิปกลับไปได้นะครับว่าครูพูดอะไรมาบ้างนะครับก็ ข้าง บนท้ายๆบนคลิปนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ครูพูดอะไรมาบ้างนะครับไปคำสั่งตรงไหนนะครับณปัจจุบันตอนนี้เรามีอยู่3สไลด์นะครับก็คือ ประวัติ ข้อมูลส่วนตัว แล้วก็อาหารที่เราชอบนะครับเอาละครับวันนี้มีงานเท่านี้นะครับมีงานเท่านี้ให้ทำนะครับ บอกแล้วนะครับถ้าใครชอบมากกว่า3อย่างนะครับเรา ชอบมากกว่า2อย่างเราไปใส่รูปภาพเพิ่มได้นะครับเพียงแค่ว่าเราจัดวางให้สวยงามเท่านั้นนะครับ เอาละครับ ครูขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะมาดูว่าจะเพิ่มสไลด์เราจะใส่ข้อมูลอะไรไปอีกนะครับเอาละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับนักเรียนครับ